ไม่ชัด บอกใหม่นะครับเลขบัญชี
ขณะนี้เราก็เดินไปดูนะคะใครมาเล่นดนตรีนะคะที่หน้าองค์ปู่ปาริจิตนะคะสวัสดีค่ะ
ทำได
ถ่ายรูปกับลุงพลได้นะคะ
้
เนี่ยนะคะ
เขาทำผิดอะไร ใครนอใคร ทำได้แยบยน
เรียกเอาตังค์มาด้วยไหมอ๋อยี่
ไอ้คน
สิบบาท
โอคนนอคน
ศิลปินเปิดหมวกเดี๋ยว
ถึงลงมือทำได้อย่างนี้
ร้อนด้วยอยากไปให้เขา
อืมเข้ามากับใครพี่
ร้องที่เย็นๆเนาะไอ้ค่าย่า
เข้ามากับใคร
มาคนเดียวหรือเปล่าแต่ศิลปินเปิดหมวกมาก่อนเขาเป็นคนขายซื้ออะไรนะขายแหวนขายอะไร โอ้ค่ะ
แต่น้องชมพู่แห่งบ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับผู้ถูกกระทำ
แม่หัวหนูนา
ครับผมชมพู่ครับ
ค่ะ
ครับเขียนเองเนี่ย
เขียนเองแต่งเองนะคะเอาไปลงได้ใช่ไหมคะ
เข้าไปดูในช่อง YouTube ผมก็ได้
ลง YouTube ได้ไหม
เอาไปนี้คัด คัดลอกใน
มี
YouTube ได้
โปรโมทให้ด้วย
อืม
โปรโมทเพลงให้ด้วย ไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ผมก็ไม่มีครับ ยังยังอันนั้นเอาเลย
โอ้ได้ได้ ค่ะนี่ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะนี่นะ
เอาคัดลอกกันก็ได้ผู้ใดมาประทานครับ
ร้อนร้อน
ผมก็คือ
ค่ะนี่นะคะเราก็มาดูนะคะว่าพี่เขามาร้องเพลงนะคะ
ยัง เดินเดินอยู่บนขี้ดินนี่แหละ
ค่ะ
ครับนี้ผมจะไปสกลแหละผมไม่ได้มาอีกแหละ
โอ้ ไปร้องที่ร่มๆหน่อยได้ไหมใกล้บ้านลุงได้ไหมนี่มันแดดอ่ะ
ค่ะ
ครับผมจะไปกาชาสกล
เขาเขาอยากจะตั้งตรงนี้
ผมมาจากอำ
อยากทำให้ปู่ย่าให้องค์ปู่ใช่ไหมเนาะ
นะพี่
ผมก่อนหน้านั้นนะผมมาแล้วผมมายืนนี่ผมก็บอกว่าอธิษฐานใจไว้ว่า เขียนเพลงให้น้องชมพู่เขาก็ยังบอกสำเร็จลุล่วงก็ขออธิษฐานใจว่า ให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วจะ เสร็จแล้วเขาก็สิมาลอง
อ๋อ
ถวาย บัดนี้มันมันเสร็จแล้วภายในบ่ฮอดเดือนซ้ำ
โอ้สาธุสาธุดีมาก
ก็เลยมายืนนี่แหละ
โอ้
ขอบคุณครับผม
นี่เนาะกลับกล้องทำไม
ในที่ร่มๆหน่อยนะครับ
โอ้ผมผมจักที่ร้องเพลงอย่างเพราะว่าผมสิไปทางอื่นนะ
อ๋อค่ะค่ะ
เอาแค่นี้ก็ผมมาแค่นี้นะผมว่าเป็นว่าสิมาร้องให้ทำยูทูบเบอร์ไทยก็นำไปว่า
โอ้ โอเคโอเคค่ะค่ะค่ะนี่นะคะเราก็ได้ฟังเพลงแล้วนะคะ
ผมไม่ได้หวัง ขอบคุณครับคัดลอกกันแล้วกัน
ค่ะ
เอาเอาไปนี่ขออนุญาต อนุญาต นำเพลงน้องชมพู่ให้ แค่ได้ ผมก็ผมก็ตั้งใจไปอีกรอบหนึ่งว่าวันนี้นะ ภาคใต้มีไอ้ไข่ จังหวัดมุกดาหารมันอาจจะมีน้องชมพู่ก็ได้
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะอันนี้เราก็ได้มาฟังเพลงแล้วนะคะค่ะอยู่ดีๆก็มีศิลปินมาร้องเพลงให้เราฟังนะคะ ค่ะ
ศิลปินเพื่อชีวิต
ก็สลับกันไปสลับกันมานะคะทำงานเหนื่อยก็มีนักดนตรีมาร้องเพลงให้เราฟังนะคะเราก็ไปตรงที่ทำงานต่อนะคะ
เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีพี่ต้าลีอาแล้วก็พี่นักสู้ด้วยนะครับจาก ดี อาร์ Channel นะครับเป็นกำลังใจให้เด้อครับนะครับ คุณชมพู่นะครับขอให้ยูทูบเบอร์บ้านลุงพลโชคดีกันทุกคนครับวันหวยออกครับผมขอให้ เอฟ ซี ก็ขอให้โชคดีเหมือนกันนะครับนะรางวัลที่หนึ่งไม่ไม่จำเป็นต้องถูกคนเดียวนะถูกได้หลายคนนะครับ
วันนี้ขอให้มีโชคใหญ่นะคะถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ พูดแล้วจามเลย
คุณนานาพักก่อนแอดนะครับก็ตอนนี้พักเหนื่อยแป๊บหนึ่งครับ
ค่ะลุงพลก็หลบเข้าไปอยู่ในบ้านนะคะเพราะมันร้อนมากวันนี้นะคะ
คุณธนาพรวันนี้ไม่เห็นบ่าวนุบ่าวนุเอ่ออยู่ข้างในมั้งครับนะ
เราได้ฟังเพลงมาแล้วเราก็มา ดูการทำงานต่อนะคะ
บ่าวนุอยู่ข้างในหรือเปล่า เดี๋ยวไปส่องลุงนะครับ ขยับเข้าไปดูลุงลุงไปนั่ง
ไปขออนุญาตลุงหน่อย
ไม่ได้ว่ายังเลยเป็นไงคุณตามจังหวัด หวัดถ้าจมูกใช้เป็นน้ำมูกใหญ่
เดี๋ยว นะขอดูลุงด้านหน้าลุง นะคะเราไม่เข้าด้านในเพราะมันร้อน
ร้อน ทักทายค่ะทักทายนะคะกระเป๋าสวย
พี่อดิศร
แต่ก็
ครับบังบ่
ขอแน่ขอแน่
ราคาก็โอเคอยู่นะ แพงอยู่จ้ะเพราะมันเป็นงานฝีมือ
ได้บ่เอ้ย
ได้ได้จ้ะได้
ตามเย็บก้นเย็บเลยนะ
สวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบท่านนะครับ
เนี่ยค่ะลุงก็นั่งอยู่ในบ้านนะคะเพราะว่ามันร้อนมาก
คุณกันทรักค่ะ
ไอ้ลูกเอาพัดลมมาเป่านะ
ชื่อ ชื่อแน่ โอ้อะไรนะคะคุณตา
ปลั๊กไฟไปเจาะ
เอ๊ะก็คุยเรื่อง
ไม่ใส่
ดูไลฟ์เมื่อคืนค่ะบอกราคาแล้วต้องแคปภาพส่งมาทางไลน์ค่ะ
นี่นะครับบรรยากาศหน้าบ้านนะครับนี่บาโจ้
ต้นอ้อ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 ยด้วยนะครับ
ต้นอ้อยต้นอ้อ
อ๋อต้นอ้อยต้นอ้อนะครับ ด้วยนะครับ ต้นอ้อยต้นอ้อนะครับ ของคิดปากแปรท่านว่าของลูกสาวเพิ่นเด้อ
เบอร์ช่องลูกสาวครับผมเบอร์ช่องลูกสาว
โอ้ผลประโยชน์ทั้งนั้น
มันจะกี้เรื่องมาเจอช่องลูกสาว
อ่าเขาคุยเรื่องอะไรกันนอกช่องอ๋อเนี่ย ประเด็นเขาทำงานอยู่ด้านหน้าเสร็จ เมื่อเสร็จเมื่อเสร็จเมื่อ
ว่าไม่ใช่ให้ลูก ให้ลูกแต่ว่าแม่เป็นคน
เมียเขาพูดเลยนะวันนั้นบอกช่องใหญ่ๆนั่นแหละ ขายข่าว อ๋อจ้ะ
ครับ
ช่องไหนขายก็น่าจะรู้ตัวนะจ๊ะ อ๋อค่ะคุณ พี เอ เอ็ม จริงค่ะการศึกษาไม่สำคัญค่ะอยู่ที่ความคิด
ดูอยู่วันกดให้แล้วนะครับ
ทำอะไร
มีคน
พักผ่อนพักผ่อน
คุณทองรอนมากว่าใครกวาดบ้าน
พักผ่อนหย่อนใจ
เป็น พี่แอน Channel นะครับกับ
เออคุณรัฐฝากบอกให้ลงเปลี่ยนประตูไม้ออกใส่บานเลื่อนทำรางเลื่อนสูงขึ้น
ขึ้นไปแล้ว
ได้ปูกระเบื้องระดับเสมอกันอ๋อค่ะคุณพัชรี
ข้ามโฆษณา
เออ
นะครับเป็นใจให้
อ๋อค่ะ มีค่ะมีค่ะคุณหาไทยทิพย์มีอันนี้ได้เจแน่จ้ะแต่ว่าตอนเนี้ยถ้ายังยังใหม่อยู่ขายได้ประมาณสามสี่วันเลยจ้ะเนาะ add ไลน์ไปเลยค่ะไม่ต้องรอป้าจะได้ทยอยอ่าถูกต้องค่ะคุณประภัยนี่คุณประภัยเขียนไลน์ให้ด้วยนะคะ
นะคะในช่วงนี้ก็ยัง ลุงก็ยัง
สี่ศูนย์สี่อะไรสักอย่างนั่นแหละ
ยุ่งอยู่กับการทำงานนะคะ
สวัสดีค่ะกดให้แล้วนะจ๊ะจากกทมเป็นกำลังใจให้นะคะ
โทรศัพท์นี่ก็จักเป็นหยังกระดอกกระเดียเวลาเฮ็ดงานก็เลย
ขอบคุณค่ะคุณนงรักคุณรักคุณรักของเยี่ยม ของฝากดีกว่าดีกว่าไหมคะ ของเยี่ยม
โน่ไปใส่โน่ไปไปโน่ฟ้าเฮ็ดฟ้าแล้ว
ใช่กาแฟเห็นด้วยค่ะแต่ดูดีๆกันไปก่อนนะคะอ๋อมันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะมันเรื่องของอนาคตยังไม่ได้ร้านเลยค่ะใจเย็นจ้ะ
ช่องแนนกกอกกับลุงสารพาเลาะนะครับ
มันสูงเท่ากันไม่ได้หรอเพราะยังไงถ้าข้างนอกสูงกว่าอ๋ออ๋อ อันนี้มันแล้วแต่ลุงแล้วแต่ลุงแหละ เราไม่มีความคิดเห็นค่ะ
พี่พี่สมาพี่
กดไลค์ให้แล้วนะคะจ้าคุณพัชรีลุงมีช่างอ๋อค่ะใช่ค่ะมีช่างอ๋อช่างแอลสายบุญก็หลายคนค่ะ
จบ
สารพาเลาะกับน้องแนนก
ใกล้จะครบชั่วโมงแล้ว
แต่ละคน
ค่ะ
กอกนะครับ
ก็ยังไงล่ะ
ค่ะอีสานพาเลาะนะคะซื้อของมา
เนาะ
ให้ลุงนะคะเพราะว่า
มีช่างหลายคนค่ะมีช่างหลาย
เมื่อกี้นี้สาวๆนะครับนำเอา
เป็นช่วงนะคะ
สินค้าที่ขายนะครับมา
เอามาให้ลุง
มอบให้
วันเสาร์
เพื่อ
กับลุง
เดี๋ยวไปซื้อนะ
ที่จะ
นะครับให้ลุง
สาหร่าย
คะ
ช่วย
ม้วน
ได้
นี่แหละค่ะ
โปรโมท
ทานนะคะแล้วก็
เนี่ยมาซื้อถึงที่นะคะซื้อถึงที่เลย
ก็มีน้องแนน
ก็โปรโมท
จะได้ไม่ยุ่ง
สั่งจากใคร
นะคะ
ยาก
สั่งจากใคร
ดีใจนะที่ เอฟ ซี ถ้าเริ่มเข้าใจ
สาหร่ายนะครับสาหร่าย
เรื่อง ร้านกาแฟกกอกแล้วหลังจากนี้ เอฟ ซี จะเห็นชัดเรื่อยๆ
สั่งผ่านช่องน้องแนนนะครับน้องแนนกกอกแล้วก็ลุงสารพาเลาะใช่ไหมขาย
อ๋อค่ะ รู้หรือเปล่าว่าช่องทนายตั้มที่ไลฟ์ไม่ได้มาสองอาทิตย์เพราะตัวมี
อย่าลืมนะครับรักลุงพลป้าแตนนะครับอย่าลืม สั่งชามาดิเพส
สาหร่ายม้วนนะครับ
โอ้นี้ยังไลฟ์ไม่ได้
ค่ะ ค่ะถ้า
อ๋อค่ะ
นี่นะคะ
เข้า
ถ้ารักลุงพลป้าแตนก็สามารถสั่งชามาดิพีทได้ในช่องเฟื่องบุญชู
ไฟ
เอาค่ะ
ชาแนลนะคะเพราะว่า
เข้าบ้านด้วย
ตอนนี้ยังไม่ได้ไลฟ์สดนะคะแล้วก็ยังไม่มีรายได้นะคะก็
เราก็ติดเต็มเต็มนั่งร้าน
ก็ขอฝากด้วยนะคะ
ยังไงร้อนอ่ะ
ตามบังอย่างเต็มเลยตรงตาม
เมื่อเช้าตาชาญมาให้เลขไหม
เห็นตัวเพิ่นใหญ่กับบังบังเนาะ
เอฟ ซี รู้หรือเปล่าว่าลุงเอ้ยลุงตาชาญมาให้เลขหรือเปล่า
นั่น โจ โจ
ปรับมุมกล้องเมื่อเช้าเราไปธุระให้ เอฟ ซี ค่ะไปหาธุระให้ เอฟ ซี ไปทำเรื่องไปไม่ใช่ไปทำเรื่องเลยไปรับของให้แก
ไม่ขายแล้วนะครับ
ของให้
มา
ก็เลยไปรับของให้แกเมื่อเช้า
ตั้งตรงนี้แหละ ตรงนั้นเกะกะเอา
ถ้ามาบ้านลุง
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะช่องมีหลายคนค่ะเออช่างมีหลายคนใช่ค่ะช่างมีหลายคนช่างยูทูบค่ะ
อืม
ช่างลุงทำหลังคาต่อห้องน้ำเลยค่ะจ้าคุณพรค่ะ โอ้แอดให้แล้วได้ ซื้อถุงใส่เสื้อใหม่
ลุงกำลังรีวิวสินค้านะคะ
ซื้อถุงใหม่
สินค้าของน้องช่อง
มันสมราคาแล้วค่ะคุณหนูชมเพราะว่าเสื้อผ้าราคาแค่เนี้ยก็
อีสานพาเลาะนะคะ น้องกำลังเอ้ยลุงกำลังรีวิวสินค้านะคะ
พอค่ะ
ค่ะ
เพราะมัน เนาะว่า ถ้าซื้อถุงแพงไป
หันกล่องมาทางนี้ขอแรงหน่อย
ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวมี